ค่ะมาแล้วค่ะทุเรียนมาแล้ว
อุ้ย วิ่งเบา
ค่ะวันนี้น้องไก่จะมาโชว์กินทุเรียนนะคะจะด้วยจ้า
ๆอร่อยไหมลูก
อืมอร่อย
ใครใครซื้อให้หนู พูดด้วยพูดด้วยจะได้มีเสียง
แม่เบนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ใจดีจังเลย ทุเรียนหมอนทองไหมนั่น
อืม อร่อย
ยั่วไหม
เอาด้วยด้วยแล้ว
กินอะไรต่ออีกหน่อยสิ
กินด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมคะ
เพราะว่าแม่เป็น ผู้ใหญ่
หนูเป็นอะไร
เป็นเด็ก
เป็นเด็กก็ไม่น่ากิน
เด็ก
เขากันโควิดได้ไหมนี่ทุเรียนกันโควิดได้ไหมคะ
ก็ ถ้า ถ้าเป็นถ้าใครถ้าใครใหญ่แล้วไม่ต้องกินถ้าใครยัง
เอารีบกินค่ะ
ถ้าใครน้อยจะกิน
กินกันอะไรนี่แก้โรค
เลย อันนี้จะหน่อยหน่อยนะคะห้ามกินเดี๋ยวมันบึ้ตายค่ะ
เอาเอาไปปลูก
ยั่วไหมคะ
รัวๆแล้ว
ยั่วอีกค่ะ
รัวๆจ้า
ท่านบอกคือบ่หยวน
ยั่วไหมคะ
รัวแล้ว
ยั่วอีกก็ได้ค่ะ
รัวๆจ้า อะไรค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากน้องๆน้องๆถ้าน้องๆไม่ ไม่ ไม่เคยกินก็ไปบอกไปซื้อนะคะ ขอจบ คลิปตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะบาย